กันที่ข่าวแรกวันนี้นะครับเป็นโครงการคนละครึ่งครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีผู้ที่สนใจร่วมลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งรอบ 2 เป็นจำนวนมากนะครับพร้อมออกมาใช้สิทธิ์ซื้อของกันอย่างคึกคักครับ ประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ที่พลาดการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลใน 10 ล้านสิทธิ์แรกนะครับได้เริ่มลงทะเบียนแล้วหลังที่รัฐบาลได้เปิดให้ประชาชนได้เข้าร่วมโครงการในรอบที่ 2 เป็นวันแรกก็คือวันนี้นะครับ 11 พฤศจิกายน 2563 ผ่านทางเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com ซึ่งมีจำนวน 2.3 ล้านสิทธิ์จนกว่าจะครบจำนวนนะครับก็ครบไปแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบรรยากาศในวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าครับพบว่ามีประชาชนชาวเชียงใหม่ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ให้ความสนใจเข้าร่วมลงทะเบียนกันอย่างต่อเนื่องเพราะเห็นว่าเป็นโครงการที่สามารถช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายประจำวันได้จริงและสามารถนำไปซื้ออาหารหรือของอุปโภคบริโภคได้หลายอย่างขณะนี้พบว่าการลงทะเบียนคนละครึ่งเองก็เต็มแล้วนะครับ
เด็กอ่ะ20 บาทก็ซื้อได้ค่ะ คนละครึ่งจะ10 บาทเนาะเศรษฐกิจก็เหมือนกระตุ้นคนก็เยอะมาค่ะ ช่วงโควิดไม่มีคน
ก็เห็นด้วยว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะ แล้วก็อยากให้รัฐบาลช่วยประชาชนอย่างนี้ตลอดไปอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านได้อย่าง
ค่ะ ก็คือเรา
ค่ะโดยที่ตลาดธานินตำบลช้างเผือกค่ะก็มีร้านค้าภายในตลาดมากกว่า 20 ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งของทางรัฐบาลยังคงมีประชาชนทยอยมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้านะคะทั้งประชาชนและร้านค้าก็สามารถใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันได้อย่างง่ายสะดวกและรวดเร็วรวมทั้งสามารถช่วยกระตุ้นยอดขายของร้านค้ารายย่อยและถือว่าเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นค่ะ